นี่คือ Mister Messenger Talk Podcast บอกเล่าเทรนด์การลงทุนที่คุณต้องรู้ จากเวเนซุเอลาสู่กรีนแลนด์ ทรัมป์ท้าชนนาโตและโลกการลงทุนกำลังจะเปลี่ยนไป สวัสดีครับทุกคนครับ ผม Mister Messenger นะครับในรายการวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปถอดรหัสความเป็นไปของโลกเพื่อจัดพอร์ตเตรียมรับมือกับการลงทุนให้เท่าทันกับสถานการณ์ ซึ่งต้องบอกว่าเปิดปีใหม่มานี้สถานการณ์ดูพลิกไปพลิกมาจนน่ากลัวทีเดียวนะครับ เพื่อนๆนักลงทุนครับ ถ้าผมบอกว่าสหรัฐกำลังเตรียมจะขัดแย้งทางการทหารกับเดนมาร์กเนี่ยหลายๆคนคิดว่านะถ้าไม่เจอข่าวเรื่องการที่สหรัฐบุกเวเนซุเอลาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อถูกไหมเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นแล้วก็รักกันมากเลยเพราะว่าอยู่ในสมาชิกอยู่ในกลุ่ม NATO นั่นเองนะครับแต่หลังจากเหตุการณ์ที่โดนัลด์ทรัมป์หรือสหรัฐเนี่ยบุกยึดเวเนซุเอลาได้สำเร็จเมื่อตอนสิ้นสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น logic หรือตรรกะของโลกใบเดิมที่เราคุ้นเคยกันผมคิดว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทฤษฎีใหม่ที่เรียกว่า Donroe Doctrine ซึ่งเป็นการเล็งเป้าหมายต่อไปของสหรัฐนั่นก็คือแถบขั้วโลกเหนือหรือเกาะกรีนแลนด์นั่นเองและทำไมเหตุการณ์นี้มันถึงอาจจะเป็นจุดจบของ NATO และเป็นความเสี่ยงครั้งใหญ่ที่สุดของพอร์ตการลงทุนของคุณถ้าคุณจัดพอร์ตแบบ global asset allocation ณตอนนี้อ่ะเตรียมให้พร้อมแล้วมาฟังกันครับก่อนอื่นผมต้องขอปูพื้นสั้นๆก่อนนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆทรัมป์ถึงหันมาสนใจกรีนแลนด์อีกครั้งทั้งๆที่เคยเป็นข่าวขำขันตอนที่ทรัมป์พูดในเทอมแรกทุกคนก็บอกว่าก็พูดไปเรื่อยแต่กลายเป็นว่าดูจากตรงนี้มาพูดอีกครั้งหนึ่งโอกาสมันสูงมากขึ้นคำตอบก็คือ Donroe Doctrine ครับนี่คือศัพท์คำใหม่ที่ทรัมป์เนี่ยใช้เรียกนโยบายความมั่นคงของตัวเองซึ่งล้อเลียนมาจาก Monroe Doctrine ในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งสหรัฐเนี่ยประกาศว่ายุโรปเนี่ยห้ามเข้ามายุ่งในพื้นที่แถบทวีปอเมริกาทั้งอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้เลยแต่ Donroe Doctrine ฉบับทรัมป์เนี่ยมัน advance ไปมากกว่านั้นครับหลักการก็คือสหรัฐควรจะมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะเป็นผู้นำและเข้าควบคุม critical assets หรือว่าสินทรัพย์สำคัญทั้งหมดในซีกโลกตะวันตกเพื่อความมั่นคงของซีกโลกตะวันตกทั้งหมด keyword คือคำว่า critical assets เนี่ยแหละครับทรัมป์มองว่ากรีนแลนด์เนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศหรือเป็นเกาะน้ำแข็งอย่างเดียวแต่คือจุดยุทธศาสตร์ที่ควบคุมเส้นทางการเดินเรือในอาร์กติกและเต็มไปด้วยทรัพยากรแร่ธรรมชาติที่หายากหรือเราเรียกกันว่า rare earth ซึ่งสหรัฐเนี่ยรู้ตัวว่าหลังจากที่จีนเนี่ยประกาศตอนปีที่แล้วนะว่าจะแบนแล้วก็จะทำให้แร่ rare earth เนี่ยทางฝั่งบริษัทชาติตะวันตกเนี่ยเข้าถึงแร่ตัวนี้ยากมากขึ้นเนี่ยทรัมป์ก็รู้ทันทีว่านี่คือ critical point หรือว่าเป็นจุดเสี่ยงที่ถ้าสมมติว่าจีนใช้เงื่อนไขนี้กลับขึ้นมาแล้วอเมริกาจะมี โอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำหรือลำบากมากๆ จึงแสวงหาทรัพยากรทางธรรมชาติที่เรียกว่า Rare Earth มาเพื่อความมั่นคงของตัวเองและทรัมป์ก็มีความมั่นใจนะครับว่ามันมาจากความว่าเกาะกรีนแลนด์เนี่ยบุกเนี่ยมันน่าจะสำเร็จ เพราะว่าความสำเร็จในการจัดการกับเวเนซุเอลาเนี่ยทำให้เขาเชื่อว่าโมเดลนี้อาจจะสามารถใช้ได้กับที่อื่นได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้ครับเวเนซุเอลาเนี่ยเป็นศัตรูนะอย่างน้อยก็ไม่ใช่พันธมิตรของอเมริกาแน่นอนเพราะถูกคว่ำบาตรในการส่งออกน้ำมันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่กรีนแลนด์เนี่ยเป็นดินแดนเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเดนมาร์กซึ่งเดนมาร์กเนี่ยเป็นสมาชิกของผู้ก่อตั้ง NATO เลยนะไม่ใช่เป็นสมาชิกแบบว่าเพิ่งเข้ามาด้วยนะเป็นสมาชิกรุ่นบุกเบิกอะและนี่มันก็เลยกลายเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เรียกว่า existential dilemma หรือว่าทางตันที่อันตรายมากๆสำหรับยุโรปเพราะทุกคนรู้จักกฎบัตร NATO นะครับกฎบัตร NATO เนี่ยมี Article ห้า หรือมาตรา ห้า ที่บอกว่าใครก็แล้วแต่ที่โจมตีสมาชิกหนึ่งชาติของ NATO เท่ากับโจมตีทั้งหมดและ NATO ก็จะมีสิทธิ์ที่จะรวมตัวกันเพื่อไปช่วยในการ support แต่ไอ้กฎบัตร NATO เนี่ยมันไม่ได้มีคู่มือที่ระบุไว้ครับว่าแล้วถ้าชาติสมาชิกใน NATO เนี่ยโจมตีกันเองคนอื่นใน NATO จำเป็นต้องปกป้องใครเพราะว่าสหรัฐแล้วก็เดนมาร์กเนี่ยอยู่ใน NATO ด้วยเหมือนกันซึ่งทางนายกรัฐมนตรีเดนมาร์กเนี่ยถึงกับออกมาเตือนนะหลังจากที่ทรัมป์ขู่ว่าจะเอาเกาะกรีนแลนด์เนี่ยเขาก็เตือนออกมาด้วยเสียงซีเรียสเลยว่าถ้าอเมริกาบุกโจมตีพันธมิตร NATO ทุกอย่างจะจบทันทีรวมถึง NATO และความมั่นคงของโลกหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะยุติทันทีอาจจะเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่เป็นการขู่นะฝั่งทำเนียบขาวเนี่ยไม่สนนะคนที่ออกมาสนับสนุนทรัมป์ด้วยอีกคนหนึ่งคือคุณสตีเฟนมิลเลอร์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนสนิทของทรัมป์ตั้งแต่แกเข้ามาดำรงตำแหน่งรอบสองนี่แหละเขาให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี เมื่อวานนี้นะครับผมนั่งดูเขาบอกว่าเขาตั้งคำถามที่สั่นสะเทือนยุโรปว่าเดนมาร์กเอาสิทธิ์อะไรมาอ้างความเป็นเจ้าของกรีนแลนด์ไม่เห็นมีเลยแล้วก็ย้ำว่าสหรัฐเนี่ยคือขุมกำลังของ NATO การที่จะปกป้อง NATO ได้เนี่ยสหรัฐต้องได้กรีนแลนด์มันถึงจะทำให้ NATO นี่ secure มากขึ้นต่างหากมิลเลอร์เนี่ยมั่นใจถึงขนาดพูดว่าแล้วถ้าสหรัฐรุกเข้าไปในกรีนแลนด์เนี่ยไม่มีใครกล้าที่จะสู้กับสหรัฐเพื่อแย่งกรีนแลนด์หรอกเชื่อผมเถอะ โอ้โหมันมันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่แน่วแน่มากขึ้นนะมันเลยอย่างที่บอกไปครับโอกาสในการเอาเกาะกรีนแลนด์ของสหรัฐนั้นก็สูงเพิ่มขึ้นด้วยคำถามคือแล้วชาติอื่นๆนอกจากเดนมาร์กที่อยู่ใน NATO เนี่ยคิดยังไงบ้างภาพที่เราเห็นกันก็คือก็มีการผนึกกำลังของกลุ่มสมาชิก NATO รุ่นบุกเบิกนะไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์กผู้นำจากเยอรมันผู้นำจากอิตาลีแล้วก็อังกฤษนะออกมาแถลงการร่วมกันในการปกป้องเดนมาร์กโดยย้ำว่าอธิปไตยของเดนมาร์กเนี่ยต้องได้รับการเคารพตรงนี้เนี่ยในมุมมองของนักรัฐศาสตร์และนักลงทุนเนี่ยผมคิดว่าเราต้องอ่านเกมให้ขาดนะนักวิเคราะห์เขามองว่าทรัมป์กำลังเล่นเกมที่เรียกว่า divide and conquer หรือว่าแบ่งแยกและปกครองเพราะอะไร เพราะเขารู้ลึกๆครับว่ายุโรปเนี่ยโดยเฉพาะเยอรมันนะภายใต้การนำของคุณเฟรเดริกเมอร์สหรืออังกฤษเองเนี่ยยังต้องพึ่งพาร่มเงาและความมั่นคงของสหรัฐในการต้านภัยคุกคามจากทางฝั่งรัสเซีย เพราะฉะนั้นคือทรัมป์ก็เลยบีบให้ยุโรปเลือกสองทาง อย่างที่หนึ่งคือบีบเรื่องศักดิ์ศรีจะช่วยเดนมาร์กปกป้องกรีนแลนด์ใช่ไหมจะมาสู้อเมริกามันแปลว่ากำลังรบส่วนหนึ่งเนี่ยจะอ่อนแรงลงแล้วถ้ารัสเซียลุกคืบเข้ามาแหละอเมริกาไม่ช่วยแล้วอยู่จะทำยังไงแต่ว่าถ้าเพื่อความอยู่รอดมันก็แปลว่าเดนมาร์กต้องยอมเสียกรีนแลนด์แล้วถ้าวันหนึ่งคืออเมริกาทำตัวเป็นนักเลงของโลกกรีนแลนด์เป็นจุดยุทธศาสตร์ใช่ไหมยุโรปก็ยิ่งกลายเป็นว่ายิ่งสูญเสียความมั่นคงของตัวเองขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าเลือกทางเลือกไหนเสถียรภาพของยุโรปเนี่ยกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรงนะมีภัยจากทั้งกรีนแลนด์และมีภัยจากทางฝั่งตะวันออกนั่นก็คือรัสเซียนั่นเองคราวนี้มาถึงคำถามสำคัญของพวกเราครับในฐานะที่เป็นนักลงทุนนะเหตุการณ์นี้ผมสรุปออกมาเป็นสามประเด็นที่ต้องจับตามองแล้วก็นำไปสู่ action plan ตามนี้ครับอย่างที่หนึ่งก็คือเหตุการณ์นี้จะทำให้ geopolitical risk premium จะถูก price in เข้าไปในตลาดหุ้นยุโรปก็คือใครจะลงทุนในยุโรปก็ต้องแคร์เรื่องนี้แหละว่าเฮ้ยมันจะมีเรื่องของการที่อเมริกาอาจจะบุกกรีนแลนด์เข้ามาได้นะแต่เท่าที่เห็นวันสองวันนี้นะครับตลาดหุ้นยุโรปยังวิ่งอยู่สาเหตุส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่านักลงทุนเชื่อว่ายิ่งมีความเสี่ยงแบบนี้ประเทศทางฝั่งยุโรปไม่มีทางเลือกนอกจากว่าจะต้องอัดฉีดงบประมาณกระตุ้นหรือใส่เงินเข้าไปในงบกลาโหมเพิ่มขึ้นหรือเขาอาจจะตีความว่าอเมริกาเล่นเกมนี้ก็เพื่อให้ชาติใน NATO เนี่ย invest หรือว่าลงทุนในไอ้งบกลาโหมเพิ่มขึ้นไม่ใช่ให้อเมริกาเป็นคนปกป้องอย่างที่เดียวเพราะว่าเวลาจะลงทุนในงบกลาโหมซื้ออาวุธในการปกป้องประเทศของตัวเองสุดท้ายก็ต้องมาซื้อกับสหรัฐซื้อกับบริษัทอย่าง Boeing บริษัทอย่าง Lockheed Martin อเมริกาก็ได้ประโยชน์อยู่ดีก็เลยทำให้ตลาดหุ้นยุโรปในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี้ยยังบวกได้อยู่แต่มันก็นั่นแหละครับบุกเมื่อไหร่ไอ้ที่บวกอยู่ได้เนี่ยจะบวกได้ไหมอันนี้ก็คือคำถามเพราะฉะนั้นใครที่มีสัดส่วนตลาดหุ้นยุโรปอยู่นะตอนนี้ในขณะที่ Euro Stoxx หกร้อย Euro Stoxx ห้าสิบ ทำ all time high อยู่นะตอนนี้อาจจะต้องพิจารณานะในการคงสัดส่วนไม่เพิ่มส่วนจะ take profit ไหมก็แล้วแต่ว่าเราก็ต้องอ่านเกมให้ออกนะครับเรื่องที่สองครับจากเหตุการณ์นี้นะผมคิดว่าตัวค่าเงินดอลลาร์ที่ในระยะยาวดูเหมือนจะอ่อนค่าแต่ว่าอาจจะยังเป็น safe haven ได้อยู่ถึงแม้ว่าจะฟังดูโหดร้ายนะแต่ในโลกการเงินและการลงทุนเนี่ยผู้ที่มีอำนาจการต่อรองสูงสุดก็มักจะดึงดูดเงินทุนกลับมาได้แล้วก็ศัพท์ที่คุณทรัมป์นิยามขึ้นมา Donroe Doctrine เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าสหรัฐในยุคทรัมป์เนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองก็คำว่า MAGA เนี่ย Make America Great Again นั่นแหละการยึดทรัพยากรแล้วก็คุมจุดยุทธศาสตร์จะส่งผลดีต่อความมั่นคงของพลังงานและเศรษฐกิจสหรัฐในระยะสั้นในระยะยาวก็ต้องดูว่าพันธมิตรคนอื่นเนี่ยจะหันหนีออกจากสหรัฐแล้วไปเข้าในขั้วตรงข้ามหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาจับตานะครับเพราะฉะนั้นก็ไปสู่เรียกว่าประเด็นที่สามที่ผมคิดว่าเป็น action plan ที่น่าสนใจที่สุดนะนั่นก็คือทองนั่นเองในวันที่พันธมิตรใน NATO อาจจะตีกันเองในวันที่กฎระเบียบโลกกำลังจะถูกเขียนใหม่ความไม่แน่นอนคือศัตรูของนักลงทุนครับและตัวทองคำเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องมือในการป้องกันเงินเฟ้อแต่คือเครื่องป้องกันความบ้าคลั่งทางภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitical risk เนี่ยซึ่งเราเห็นแล้วว่าปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาทองคำคือสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดก็มาจากผลของนโยบายความไม่แน่นอนของทรัมป์เองนั่นแหละนะครับสรุปนะครับทุกคนกรณีของเกาะกรีนแลนด์เนี่ยไม่ใช่แค่ข่าวทางการเมืองหรือว่าข่าวต่างประเทศสนุกๆที่เอามาล้อกันขำๆแต่มันมีโอกาสเป็นจริงมากขึ้นและนี่คือสัญญาณเตือนว่าโครงสร้างความมั่นคงของโลกตะวันตกกำลังเปราะบางที่สุดในรอบ แปดสิบ ปีนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเลยและทรัมป์กำลังใช้เงื่อนไขและเกมใหม่นะในการทดสอบความอดทนของยุโรปและท้าทายกฎ NATO ซึ่งเราที่เป็นนักลงทุนเนี่ยถ้าเรามองแค่งบการเงินมองแค่ gdp มองแค่ว่ากระแสเทคโนโลยีอันไหนไปผมคิดว่าไม่พอเราต้องมองในแง่ของ geopolitical risk และจัดพอร์ตในการกระจายความเสี่ยงเพิ่มเติมคำแนะนำสุดท้ายของผมในตอนนี้ก็คืออย่าประมาทครับความเสี่ยงในยุโรปและจริงๆความเสี่ยงมันมีอยู่ทุกที่และตลอดเวลาอยู่แล้วอย่าเดิมพันสวนทางกับนโยบาย American First ในระยะสั้นแต่ก็อย่ารักอเมริกามากเกินไปเพราะวันหนึ่งวันที่คนที่อเมริกาผลักให้จนตอกวันหนึ่งเขาเข้าตาจนเลือดตาแบบเขาจะต่อสู้แบบเลือดตาแทบกระเด็นจนตอนนั้นอาจจะทำให้เกิดความไม่แน่นอนที่สูงมากขึ้นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กลับไปสำรวจพอร์ตของทุกคนดูนะครับว่ามีการกระจายความเสี่ยงในการรองรับ scenario ที่ NATO อาจจะสั่นคลอนไว้ได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้ลงทุนอย่างมั่นใจมากขึ้นถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามในเพจแล้วก็ Facebook รวมถึง YouTube ของ FINNOMENA นะครับสวัสดีครับ